ครับนี่ผมเข้ากับ JAME NORIP กันนะครับในโปรเกมนะครับเอาชีวิตรอดเหมือนเดิมส่วนวันนี้เราก็จะมา ทำฟาร์มใต้บ้านกันดีกว่า นะครับผมแล้วก็ทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ด้วย วันนี้เราก็มาทำฟาร์มกันดีกว่าเพราะว่าแบบ อาหารเราเริ่มไม่มีกินแล้วนะของกินเนี่ยเริ่มหมดละผมก็เลยคิดว่าผมจะมาทำฟาร์มดีกว่า โอเคอย่างแรกที่เราควรจะเริ่มเลยนั่นก็คือ รอให้เช้านะครับนั่นแหละครับสิ่งที่เราควรจะเริ่ม โอเคแล้วเราก็จะทุบตรงนี้เพื่อตรงนี้ออกนะครับเพื่อฆ่าซอมบี้ เป็นวิธีที่ผมใช้เพราะว่าผมไม่มีเตียงละ phantom ของผมก็เกิดนะครับเพราะว่าแกะนี่มันหายไปไหนก็เหมือนก็ไม่รู้ ผมอาจจะแบบเสียงของผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้แบบ เสียงไม่ค่อยโอเคนะครับวันนี้ เราก็ได้เหล็กมาละจาก part ที่แล้วเนาะ เราก็จะเอาเหล็กมา craft ถังน้ำกับ pickaxe แล้วก็โล่นะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องไปเอาไม้ก่อนจะได้ทำโล่ได้ ส่วนไม้ก็ใช้เป็นไม้โอ๊กปกตินี่แหละ craft เอาไม้โอ๊กบ้านผมปลูกเยอะไงปลูกเยอะ เอาเป็นโล่ pickaxe แล้วก็ถังน้ำ หมดครับผมหมดตูดเอาจริงได้ดาบอีกเล่มหนึ่งนะแต่ผมไม่เอาผมพอละ โอเคเราเก็บพวกหินไปก่อน เพราะว่าเรายังไม่ทำให้มันสวยอะไรขนาดนั้นนะครับเหล็กก็เก็บตอนนี้ยังไม่ได้จัดของหรอกมันจะลำบากทีหลังไง เรามี potato มีนี่มี potato มี seed มีบีทรูทนะครับผมมีแค่3อย่างอยู่เลยอยากได้แครอทนะแต่ไม่รู้จะหาจากไหน คือรู้วิธีหาแล้วแต่จักจะไปเอาจากไหนครับไอ้น่ะ ไอ้แครอทมันอยู่หมู่บ้านไงแล้วหมู่บ้านมันอยู่ไกลประเด็นอะ ผมก็เลยแบบ ขี้เกียจเดินทางจบคำเดียวรู้เรื่องนะครับขี้เกียจเดินทาง เราก็ย้ายของให้มันเป็นระบบระเบียบก่อนของกินก็น่าจะเอาไปแค่แอปเปิลลูกเดียวอะ โอเคเพื่อเป็นการ save เวลาเราก็ หาที่ทำฟาร์มเลยกัน ตอนนี้ก็ไม่สวยเท่าไหร่อะแต่ก็ต้องเอาไว้อะ เอาจริงโละทิ้งเลยก็ได้โละทิ้งเลยโละทิ้งเลย แล้วก็ทำเป็นข้างๆประมาณเนี้ย ไม่สวยนิดนึง ใช่แล้วผมก็คิดว่าผมจะรื้อตรงนี้เพิ่มนะให้มันแบบสูงกว่าเดิมนิดนึง เราก็ จะ ทำให้มันถึงตรงฟาร์มอะว่าผมกะว่าผมจะให้ฟาร์มแบบประมาณไหนดีวะ ก็ฟาร์มก็จะอยู่ไม่ลึกมากนะพอประมาณ ส่วนเรื่องของดินนี่ก็มีเยอะอยู่ละตอนลงเหมืองนี่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวก็เจอดินแบบขุดมาละ pickaxe แตกคามือโรยโอ้ยมันแตกอีกแล้ว ลงไปอีกนะครับลงไปอีก ผมตอนแรกผมคิดว่าผมกะไว้ดีแล้วไงคือมันขึ้นลงได้ปกติแหละแต่ว่ามันไม่สวยอะ เราก็เอาแค่พอให้มัน วิ่งขึ้นเร็วๆนะครับผม บ้านเรากลายเป็นเหมืองเป็นเหมืองทั้งเหมืองทั้งบ้านเลยอะ ไม่สวยแต่ว่าเอาไปก่อน ตอนนี้เราต้อง ใช้ทุกอย่างให้มีประโยชน์นะครับผม โดยเฉพาะไอ้หิน ผมว่าผมเอาตรงเนี้ยเป็นไอ้นี่ดีกว่าเนาะเป็นฟาร์มไม่สูงมากประมาณตรงเนี้ยเป็นฟาร์มอะ ทางเลี้ยวก็ ประมาณนี้อ่ะทางเข้าประมาณตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งใหม่ทีหลัง แต่ตอนนี้เราดูอุปกรณ์ก่อน ก็โอเค ประมาณนี้แล้วมั้ง แล้วก็แปะข้างใน โอเค เราจะเคลียร์พื้นข้างล่างออก ผมอาจจะไม่ได้ตัดคลิปนะครับ หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ตัดช่วงที่ขุดออก เพราะว่า มันโทรศัพท์มันอัดเกมนานไม่ค่อยได้นะ เพราะว่ามันต้องเก็บข้อมูลไว้ทำอย่างอื่นนะ หมายถึงกับมันต้องเก็บไปทำคลิปอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าบางคลิปอะผมตัดต่อโคตรนานเลย ไอคลิปจัดอันดับเปอร์สิบปืนเนี่ย ผมก็ตัดต่อนานเหมือนกันนะครับผม ถึงมันอาจจะแบบดูลวกๆไปนิดนึง โอเค อย่างแรกเลยต้องนับก่อน ตรงนี้จะเป็นน้ำครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ตรงนี้มีน้ำ โอ้ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาตรงนี้ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ห้า ห้า แล้วก็ขุดไปเพิ่มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็จะรื้อประมาณนี้ไปเลย เพราะว่าเราต้อง เผื่อที่นะครับ ที่นั่นอะ ไอ้น้ำหนึ่งบล็อกสามารถลด <laughs> สามารถให้น้ำได้ถึง ได้ 5บล็อกนะครับผม เออ ใช่ ได้5บล็อก โอเค ส่วนเราก็จะ เอาหินทรายมาอุดตรงนี้ จะได้รู้นะครับว่าตรงไหนเป็นตรงไหน เราจะได้แบบ วางดินถูกไง เออ ผมขี้ลืม ตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ละ เจาะตรงนี้ไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะวางน้ำนะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้เลย ที่เราจะวางน้ำ เราก็เคลียร์ถ้ำต่อ เอาจริงผมก็ไม่ค่อยอยากจะเคลียร์ให้ถ้ำมันอันนี้มากหรอก สูงมากหรอก แต่ว่าเพื่อความแบบจะได้ไม่ต้องติดหัวแล้วนะ แบบ2บล็อกก็แคบเกิน 3บล็อกกำลังพอดีนะครับ แต่ว่าผมว่าผมจะเอาตะเกียงมาใช้แทนนะครับ ในอนาคตเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ตะเกียง ตอนนี้ก็ใช้ torch ไปก่อนเหมือนเดิม เออ พระเจ้า torch เราก็ใช้เพียงแต่ torch เท่านั้นนะครับ โอเค ฉะนั้นผมขอตัดเลย เอ้ย ไม่เอา ไม่ตัด skip ไป ผมพัง โอเค pickaxe พังอีกแล้ว pickaxe พังอีกแล้ว pickaxe พังเร็วแท้ เออ craft ใหม่แป๊บ ของก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะ โอเค เราก็ craft เพิ่มอีกสัก 2-3 อันอะ 3 อันก็พอละ pickaxe น่าจะพอ 3 ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ โอเค เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อ ไป ลงไป เป็นไงยังโล่งหัว ตรงนี้ก็ติดหัวละ แล้วก็อันนี้ขุดเพิ่มไปนิดนึง ตรงนี้ เข้ามา โอเค ตรงนี้ก็เพิ่มอีก4บล็อกนะครับผม ว่าหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ 4 โอเค 4ละ เราก็จะอุดข้างใต้นะครับผม เพื่อให้มันสวยขึ้น หินแม่งหายไปเลยอะ ไปเลยนะ ขอเราเอาหินก่อน ยังไงหินมันก็สำคัญกับเราครับ ช่วงต้นเกม มันทำอะไรได้หลายอย่าง ขนาดหลังเกมแบบ ขนาดตอนที่พวกเราแบบฟูฟูพวกเรายังต้องใช้หินกันเลยอะ คิดดูแล้วกัน แล้วก็ขุดต่อไป หาทรัพยากรเพิ่ม ลืมปักท็อตหา เอ้ย เกือบละ นี่ครับตรงนี้ เราก็จะ เพราะว่าเราต้องต่อบล็อกเพิ่มขึ้นไปไง เราเลยต้องขุดเผื่อเยอะๆนะครับ ข้างบนอะ ส่วนตรงนี้ก็แบบมีน้ำเพียบเลย ถ้าผมพูดแบบตะกุกตะกักหรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยสบายครับผม ผมเป็นหวัดค่อนข้างบ่อยนะครับ ช่วงหน้าหนาวหน้าฝนน่ะ ภูมิแพ้ครับ ไม่ใช่หวัด เป็นภูมิแพ้ ผมก็จะมีน้ำมูกตันจมูกนะครับผม เป็นเรื่องธรรมดาเลย ถ้าเสียงผมมันจะแบบ อูอีอีอะอะ แบบเสียงแบบเหมือนคนป่วยอ่ะ ก็ป่วยนั่นแหละ แต่ไม่ได้ป่วยขนาดนั้นไง แล้วก็เอาหินทรายนะครับ อุดรูไปเลย เอาจริงคุณจะเอาไว้นะครับ เอาไว้นั่น เขาเรียกอะไรนะ เอาไว้แบบ เอาไว้ตักน้ำ infinity นั่นแหละ เวลาไม่ค่อยสบายก็จะชอบนึกคำไม่ถูก ตรงนี้ไม่ต้องปักท็อตนี่หว่า จะมีตรงนี้กับตรงนี้ 4บล็อกละ เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ต่อไป 5 เราก็จะทำตรงนี้เป็นของไอ้นั่นนะ ผัก ไอ้ตรงนี้จะเป็นข้าว ตรงนี้เป็นข้าวสาลี ตรงนี้เป็นข้าวสาลี แล้วเราก็จะขุดเพิ่มอีกนะครับ เยอะๆเลย เพราะว่าผมต้องการข้าวสาลี เพราะว่าผมจะเอา NPC มาอยู่แถวบ้านหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้แหละ ไม่ต้องกว้างมากนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้กะจะทำแบบฟาร์มพวกที่นี่ถาวรอยู่แล้วนะครับ ก็คิดว่าในอนาคตก็คงต้องทำฟาร์มแบบฟาร์มข้าว ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่อัตโนมัตินะครับ จาก NPC เนาะ แต่ว่าตอนนี้เรา manual มาก่อน ทำเองก่อน หรือไม่นั้นทุกคนก็อาจจะผมทำเองอะ นานๆเลย ยาวๆแหละ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิป คือก็มีแหละ แต่แบบ มันแบบเวลาพอมันจะลงมือทำปั๊บ มันก็ชอบมีเรื่องมานะครับผม ผมก็เลยไม่ได้ทำสักที ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ผมก็หายหายมามาหายหายนะครับผม ขอโทษด้วย จริงๆนะครับ โอเค เพื่อมันเป็นการเสียเวลา ไทม์แลปครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ในระหว่างที่ผมกำลังแบบ เคลียร์ไอ้พวกเนี้ย ผมก็มาเจอเหล็กเว้ย คือแบบขุดมาแล้วแหละ แต่ไม่เห็นนะ เพิ่งมาเห็น โอเค เราก็เจอเหล็กละ ทรัพยากรที่สำคัญ เราก็ขุดเหล็กไปต่อเลย โอ้โห คิดว่าจะแบบ จะไม่ได้เจอเหล็กอีกแล้วอะ ทุกคน ปิดแม่ง โอเค เรียบร้อย ส่วนตัวห้องนะผมก็จะทำการขุดกำแพงทีหลังนะ ตอนนี้ก็ยังไม่อยากทำสวยเท่าไหร่ ขอทำลวกๆไปก่อนนะ โอเคไหม โอเค โอเค ตัด เราก็ขุดใกล้เสร็จแล้วเรียบร้อย โอ้ย กว่าจะขุดเสร็จนะ โคตรนานเลยทุกคน เอาจริง ยังไม่เสร็จ ก็เกือบจะเสร็จแล้วแหละ เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น โอเค เราก็ขุดต่อไปเลย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดี ข้างบ้านเขาทำอะไรไม่รู้ โอเค เรียบร้อย มา เสร็จสมบูรณ์ แต่ก่อนที่จะเสร็จเราก็ขุดถ่านก่อนแล้วกัน ทรัพยากรมันต้องหานะครับผม ต้องมีต้องใช้เนาะ พวกทงพวกถ่านอะ ช่วงต้นเกมก็จะหายากนิดนึง พอช่วงท้ายเกมก็ มาทำไมก็ไม่รู้ถ่าน เราก็ขุดถ่านไปเลย โอ้ย เสียงแหบๆไหมครับผม ข้างล่างเป็นเหมืองน้ำไปแล้วครับทุกคน เจอเหมืองน้ำค่อนข้างบ่อยนะแถวบ้านผมอะ ได้แต่พี่โอไม่ได้ถ่าน แย่จุง โอเค ตรงนี้เราก็แทกๆออกไปก่อน จะได้ลงไปเก็บถ่านได้นะ ขุดยาวๆครับทุกคน แล้วเราก็จะอุดที่นี่ เพราะว่าเราไม่อยากให้มันมีรู โอเค เราก็ไปเก็บถ่าน เก็บนู่นเก็บนี่ที่เหลือแล้วกัน ไปดีกว่า โอ้โห แต่ใต้บ้านผมนี่มันก็เอาเรื่องนะ ถ้ำน้ำแม่งเยอะมาก เยอะจัดๆเลย ถม ถม ถมไปก่อน ซอมบี้มันโชคดีนะ ซอมบี้มันเกิดในน้ำไม่ได้อะ ยกเว้นไอ้ดาว ราว ซอมบี้น้ำ ยกเว้นซอมบี้น้ำ ยกเว้นมันตัวเดียว ถูกกินแล้วยังไม่ตาย จะเอเล่นของแค่กันตัว ใครที่เคยฟังนี่สุดยอดมากเลย โอเค เราก็ ขั้นตอนต่อไปคือไปเอาดิน ผมจะไม่ได้ตัดตอนช่วงที่ผมวางดินนะครับผม ผมจะตัดแค่ช่วงนี้ ช่วงขุดก็พอ ผมว่าช่วงขุดมันน่าเบื่อกว่าช่วงวางไง ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม ขนาดผมเองเป็นคนขุดผมยังโอ้ยจะบ้าตาย มันรู้สึกเหนื่อยมากทุกคนนะเนี่ย แค่การขุดไอ้เนี่ย หินโง่ๆน่ะ โอเค เราก็เก็บของเก็บไอไปก่อน ใช่แล้วครับ ต่อไปก็พระเอกของเราครับ ดินครับผม เก็บไว้ข้างล่างนะ รับรองงานนี้ได้แก้ยาวแน่ ผัวเอ๋ย จงปรากฏตัว แบบ ประมาณนี้ แล้วก็เอาซิสไปด้วย เอาซิส ได้เวลาแล้ว ได้เวลาที่เราต้องวางดิน กว่าจะวางเสร็จชิบหาย โอเค เราวางแป๊บเดียวนะ วางดินแป๊บเดียว เชื่อผม เชื่อผม ผมบอกเลยวางดินเร็วกว่าขุดอีก เห็นไหม แป๊บเดียวนี่ แป๊บเดียว เดี๋ยวเราก็ขุด <laughs> แทนมีพวกน่าจะใช้ท็อตขุดอะ ยังโหดเลย โอเค แล้วเราก็วางดินเพิ่มนะ วางจนกว่าจะเต็มเนี่ย ช่วงแรกแล้วก็ทำฟาร์มข้าวก่อน ต่อไปก็จะเป็นฟาร์ม potato แล้วครับผม แล้วก็ฟาร์มแครอท ฟาร์มบีทรูท ทำแม่งทุกฟาร์มอะ เพราะว่าจะได้ของ NPC ได้นะ เพราะว่าผมขี้เกียจไปทำให้มันเปลี่ยนเป็นข้าวนะ ถึงแม้ผมจะอยากได้ข้าวจนใจจะขาดก็เถอะ โอเค เออใช่ แล้วก่อนอื่นเลยก็คือ ล้อมก่อน เราต้องล้อม ไอ้ตรงที่เราจะแบบ จะวางน้ำ เราก็เอาน้ำมาวางเลย เอาดินมาด้วย เอาท็อตเอาไว้เหมือนเดิม โอเค ก็วางแล้วเราก็ตัก โอเค ผมก็อาจจะไม่ได้พูดนะ บางทีแบบผมทิ้งช่วงพูดไปนะ เพราะว่าคอผมแห้งมากๆเลย เจ็บคอแล้ว ไม่ค่อยสบายนะครับ ต้องขอโทษด้วยแล้วกัน โอเค เราก็ขุดออก ที่เหลือเราก็ถมได้เลยนะ เพราะว่าเราวางท็อตไว้ครบละ เดี๋ยวเราค่อยทำแบบ ที่ให้แสงสว่างดีๆกว่านี้นะ แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน พอมีพอใช้นะตอนนี้ ตอนนี้ผมอยากได้เตียงมากเลย เออ ผมลืมคราฟกรรไกรทุกคน อุตส่าห์มีแกะมาเกิดแถวบ้านแล้วแต่ลืมคราฟกรรไกร วัวกับแกะผมก็จะเลี้ยงข้างล่างนะ ผมไม่ขึ้นไปเลี้ยงข้างบนหรอก ทำแม่งอยู่ข้างล่างหมดละ เราจะเป็นมนุษย์รูกันนะครับผม มนุษย์ถ้ำ เราจะกลับ อะไรนะ เราจะหวนคืนสู่ยุคหิน <laughs> แต่ยุคหินเขาก็ไม่ได้ทำสวนกัน เขารู้จักทำสวนไหมก็ไม่รู้นะครับผม เขาว่าเอาแต่ล่าอย่างเดียว ถ้าเสียงผมมันเบาหรือว่าอยู่ๆมันดังๆเบาๆนะขอโทษนะ เพราะว่าหน้าผมกับโทรศัพท์เนี่ยอยู่ห่างกันค่อนข้างพอสมควรนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ใช้เสียงดังมากด้วย เพราะว่าข้างบ้านเขานอนเนาะ เดี๋ยวเขาหาว่าแบบเสียงดังทำไมเดี๋ยวเขาด่าผมอีก ผมก็กลัวโดนด่านะ กลัวมีปัญหาด้วย ห้องผมไม่ใช่ห้องเก็บเสียงนะครับ เป็นห้องปกตินี่แหละ เสียงรอดผ่านได้ง่ายนะครับผม ก็อย่าทำให้มันเป็นห้องเก็บเสียงเนี่ยนะ เพราะว่าผมจะได้แบบ เวลาแคสเกมหรือว่าแบบทำอะไรเสียงดังๆ คนอื่นเขาจะได้ไม่ต้องได้ยินนะครับผม ผมก็จะได้ไม่ต้องโดนด่า ผมเป็นคนที่เกลียดการโดนด่ามากเลยทุกคน ผมไม่ ทุกคนในนี้คงเกลียดนะครับ การโดนด่า ไม่มีใครชอบหรอก ประมาณนี้แหละ โอ้ ตรงนี้ผมทำไม่ดี เอามาติดกันโพด โอเคครับ งั้นขอตัดอีกรอบนึงแล้วกัน ตัด เราก็ได้ทำการเคลียร์จนเสร็จแล้ว โอ้ กว่าจะเสร็จทุกคน เหนื่อยมาก โคตรเหนื่อยเลย รอซะผมเหนื่อยชิบหายเลย โอ้ ผมไม่ค่อยสบายเลยไงประเด็นอะ ก็เลยเหนื่อยง่ายนิดนึง แต่ว่าวันนี้ก็ตั้งใจทำคลิปเป็นอย่างมากเลยอะ ดูนี่ดิ แล้วก็วางดิน ต่อไปก็คือพรวนดินนะครับ <laughs> งานนรกเนี่ย แล้วก็ขุด โอเค ตรงนี้ก็เอาออกไป เพราะว่าเราจะไปทำสแลบ โอเค สแลบ 3 อัน พอ เราก็จะทำสแลบสัก 3 อันนะครับ แล้วเราก็จะพอเนาะ เพราะว่า เอาจริงมันได้ 6 อันอะ สแลบอะ ไม้พอไหมนะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ได้แค่ 2 อันอะ จะพอไหมดู แล้วเราก็เก็บพลั่ว เอานี่เข้ามาแทน โอเค อือหือ เจ็บหนักทุกคน โอเค เราก็รีบลงไปเลยดีกว่า จะได้ทำสวนให้เสร็จๆนะครับผม แล้วก็ คงต้องมาต่อ part หน้า ไอ้ทำสวนมาเนี่ย part เดียวไม่เสร็จว่ะ เพราะว่ามันยังเหลือตั้งหลายฟาร์มนะครับ กว่าจะทำเสร็จ ผมเป็นคนที่เล่นเกมค่อนข้างช้านะ ไม่ได้ว่าเดินเกมอะ เดินเกมค่อนข้างช้าเลย มันก็เลยแบบอาจจะดูน่าเบื่อน่าเบื่อนะครับ เพราะว่ามันต้องทำอะไรหลายๆอย่างจำเจเนาะ มันคือเกมเอาชีวิตรอดแบบจำลองชีวิตจริงไปเลยมั้งเนี่ย พอเราได้ตรงนี้ปั๊บ ตรงนี้เนาะ มันจะเหลือว่าที่ว่างตรงนี้ ตรงกลางพอดี เดินมาก็ปัก ปับ ตรงข้ามอีกที่นึง ปึ๊บ นี่ แสงมันก็จะริบหรี่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็นับมาจากตรงเสา หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนั้นให้มันตรงตรงนี้ปุ๊บ ยืนมา เงยหน้า ขุด วาง แสงมันก็จะออกมาพอประมาณนะครับ ไม่ได้เยอะมากตรงนี้ด้วย ขุดแล้วก็วาง แล้วก็วาง แล้วก็ขุด แล้วก็วางขอบๆนะ เพราะว่าขอบมันค่อนข้างมืดแล้ว เดี๋ยวผักมันไม่โตนะ เดี๋ยวผักมันตายกันหมด โอเค กะผิดไปนิดนึง ตรงนี้ เห็นไหม ทีนี้มันก็สว่างละ แล้วผมก็จะปักท็อตต่อไป โอเค มา ถึงเวลา จอบพิฆาต ปับ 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 โคตรรวดเร็ว ไม่มีใครเร็วเท่าผมนะ ผมบอกเลย ถ้าเล่นในคอมมันจะง่ายกว่านี้ แต่ว่าคอมผมมันไม่ไหวเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์แทนไปก่อน โทรศัพท์ก็เฟี้ยวได้นะครับ Minecraft <laughs> แต่เล่น PVP เล่นยากนะ ถ้าเป็นในมือถืออะ แบบมือถือเจอใน Bedrock ในคอมอะ PE เจอ Bedrock ในคอม เล่นยากมาก สู้กับพวก Bedrock ในคอมไม่ได้เลย เก่งชิบหาย ผมเคยแล้วไงรอบนึง โคตรเก่งเลยเฮ้ย สู้ไม่ได้เลย ไม่พอ 5 นาทีมันตบผมลงเกาะแล้วอะ ไอ้สกายวอล เออ ใช่ สกายวอล ใช่วะ เรียกชื่อถูกไหมนะ ก็ไม่รู้อะ แต่ถ้าใครเวียนหัวก็ต้องขอโทษแล้วนะ อ้าว แตก ไม่เป็นไร น่าจะแบบใช้ได้แบบหมดก่อนพอดี มันใช้ได้ค่อนข้างนานนะครับ หนึ่ง สอง สาม มันวิ่งไม่ได้ เสียใจอะ เพราะว่าตอนนี้หลอดอาหารมันเกลี้ยง ดูดิ เหลืออยู่สามหลอดอะ ชิบหาย สามหลอด ไป ลุย ผมก็จะทำยื่นออกมาจากฟาร์มตรงนี้เพิ่มอีกนะครับ เพราะว่ามันนั่งทำตรงข้ามแล้วก็ทำเป็นโซนๆของมันไปนะ ว่าผักอะไรปลูกอะไรเนาะ เพราะมันจะได้ง่ายๆอะ เวลาเรามาเก็บนะครับ นี่ อัจฉริยะ ปะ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  เรียบร้อย ใกล้ละ ใกล้ละ โอเค โอ้โห สวยงามไว้พระแก้ว เอ้ย สวยงามตามท้องเรื่อง เออ เราก็จะปลูกตั้งแต่ฝั่งนี้ไปก่อน เห็นเขาบอกว่าถ้าปลูกเว้นมันจะเกิดเร็ว ผมก็จะลองครับ ว่ามันจะเกิดเร็วเหมือนอย่างที่คนอื่นบอกหรือเปล่า โอเค ผักก็ประมาณนี้แหละ โอเคครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าไม่ว่าอะไรกด subscribe ผมหน่อย บ๊ายบาย